สลับไปดูเรื่องของการประชุมสภาค่ะ เพื่อเรื่องของการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ ยังคงเข้มข้นค่ะ แล้วก็วันนี้เองท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจก็เดินทางมาที่สภาด้วยนะคะ เพื่อที่จะร่วมรับฟังการประชุม ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ อยู่ในพื้นที่เลยคุณดาริกาทัพอุดมค่ะ พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
สำหรับการประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีการอภิปรายเกี่ยวกับงบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้านนายณัฐชามีการอภิปรายและเน้นไปที่การปรับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีมีการเดินทางมาถึงที่อาคารรัฐสภาเมื่อสักครู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอบสื่อนะคะว่าวันนี้ภารกิจยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับของที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์พาดพิงเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เดินทางเข้าร่วมการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อาคารรัฐสภา ระหว่างเดินทางเข้าห้องประชุมผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ว่ากระทรวงมหาดไทยยังทำงานไม่เต็มที่ อาจจะต้องให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปทำงานบ้าง โดยนายกรัฐมนตรีระบุเพียงว่ายังไม่ได้ฟัง พร้อมย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าใครเป็นคนให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวได้พยายามถามเพิ่มเติมค่ะว่าคำพูดดังกล่าวจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ นายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่ทราบเลยจริงๆ งานเยอะมากเลยวันนี้ขอไปฟังก่อน จากนั้นจึงเดินเข้าห้องประชุมทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมส่วนสำหรับการประชุมตั้งแต่เช้าวันนี้ค่ะ มีการอภิปรายในงบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทมพรรคประชาชน อภิปรายชี้ให้เห็นถึงการถึงปัญหาการจัดสรรงบประมาณในด้านสวัสดิการของสังคม ที่ยังไม่ตอบโจทย์ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคุณภาพของชีวิตประชาชน ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องยังไม่เพียงพอและยังขาดประสิทธิภาพ ทั้งยังสะท้อนถึงการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา พร้อมวิจารณ์ว่ารัฐบาลโฆษณาชวนเชื่อให้ความหวังกับประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมรองรับ โดยเฉพาะเรื่องของการปรับเบี้ยผู้สูงอายุทั้งพรรคแกนนำและคณะรัฐมนตรี
เพจทางการของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ขึ้นเพจชัดเจนที่ท่านกลับไปย้อนดูได้เลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีการโพสต์บอกลุงป้าเตรียมเฮ นี่เขาเตรียมตั้งท่าไว้แล้วนะท่านประธาน เตรียมตั้งท่ามาหกเดือนจนมาถึงวันที่เนี่ยวันที่ผมอภิปรายเนี่ยผ่านมาหกเดือนฝันสลาย มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นท่านประธาน ผ่านไปดูหน้าต่อไป <coughs> ไม่ใช่แค่ระดับพรรคการเมืองอย่างเดียว แต่คณะรัฐมนตรี ท่านพระเอกเลยรัฐมนตรีพม ท่านวราวุฒิบอกว่าพมเดินหน้าอุดหนุนเงินเด็กเงินผู้พิการเงินผู้สูงอายุใช้ได้หนึ่งตุลาคมหกแปด นี่สำนักข่าวต่างๆรายงานเอารูปท่านนายกขึ้นบอกเบี้ยผู้สูงอายุขึ้นแน่ท่านโฆษกรัฐบาลบอกครม.ไฟเขียว ไฟเขียวอีท่าไหนวันนี้ติดไฟแดงแล้ว
ขณะที่นายแพทย์วายโยอักษวรุ่งเรือง สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้อภิปรายและตั้งข้อสังเกตในงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขว่างบประมาณแผ่นดินโดยรวมเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด แต่กระทรวงสาธารณสุขได้งบเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามจุดสาม และหากงบประมาณของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ด้วยก็จะพบว่ามีการขยายงบเพิ่มถึง ยี่สิบ เท่าหมอวายโยตั้งคำถามถึงนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่เคยประกาศว่าจะยกระดับให้เป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่ใช้ได้ทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวแต่ขณะนี้กลับไม่มีการพูดถึงเป้าหมายของโครงการปีนี้เป้าหมายของโครงการในปีนี้ลดลงจากเดิมทั้งที่ยังไม่มีเป้าหมายเดิมด้วยซ้ำพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการลงทุนในระบบดิจิทัลยกตัวอย่างเช่น Thailand Health Atlas ไม่ชัดเจนไม่ว่าแน่ใจว่าทำเสร็จหรือยังหรือเพราะว่าไม่มีงบลงทุนเพิ่มเติม
ต้องมาที่นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก่อนเลยคือเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรค ท่านบอกว่าท่านจะยกระดับเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวทำผ่านมาแล้วหนึ่งปีต้องถามผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนครับว่า ใช้ได้จริงไหม ปีที่แล้วครับท่านประธานครับโครงการนี้คืออยู่ในโครงการที่หกด้านขวามือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ปีนี้ครับโครงการเดิมนี้โครงการที่หกโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ไม่มีด้วยบัตรประชาชนใบเดียวอีกต่อไปแล้ว เลิก ตัดทิ้ง เพราะอะไรครับ เพราะทำสำเร็จแล้ว หรือเพราะทำไม่ได้
สำหรับนโยบายเศรษฐกิจสุขภาพและสมุนไพรหมอวายโยบอกว่าการกำหนดตัวชี้วัดและงบอุดหนุนอาจนำไปสู่การบีบบังคับให้โรงพยาบาลต้องเลือกแนวทางเดียวทั้งนี้เขายังตั้งคำถามว่าการจัดสรรงบประมาณร้อยละสามสิบให้กรมการแพทย์แผนไทยเพื่อพัฒนาตลาดสมุนไพรนั้นมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลใกล้ชิดรัฐมนตรีหรือไม่แม้ย้ำว่าไม่มีการกล่าวหาแต่ว่าก็ต้องควรที่จะมีการอธิบายเพิ่มเติมหมอวโยยังกล่าวถึงงบประมาณของซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่ถูกใช้จัดอีเวนต์ในลักษณะที่จับต้องไม่ได้ทั้งที่ควรนำไปสร้างคอนเทนต์เช่นซีรีส์หรือละครและตั้งข้อสังเกตว่าศูนย์สุขภาพแพทย์ทางเลือกที่จะก่อสร้างในจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นบ้านเกิดของรัฐมนตรีควรมีคำชี้แจงในเรื่องความเหมาะสมของงบประมาณ นายแพทย์วายโยคัดค้านโครงการ World Expo ซึ่งใช้งบประมาณจำนวนมาก โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีการใช้งบประมาณเพื่อรื้อถอนกว่า สองร้อย ล้านบาท พร้อมตั้งคำถามว่าเป็นการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นหรือไม่ หลังจากนี้นะคะจะเป็นการพิจารณางบในส่วนของ ซอฟต์พาวเวอร์ ค่ะ ก่อนที่จะมีการลงมติในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นการประชุมวันสุดท้าย สิ่งที่จะต้องจับตาค่ะก็คือในเรื่องของการโหวตนะคะ ว่ามีสสจากทางพรรคใดโหวตสวนจากโหวตสวนจากมติพรรคหรือไม่ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าทุกครั้งที่มีการปรากฏตัวของงูเห่า สามารถสร้างแรงกระเพื่อมใหญ่ให้ทางการเมืองไทยได้อีกระลอกเลยค่ะ